สาธารณสุข ประกาศทวงหนี้อปจ.กาญจนบุรี ค้างค่ารักษาพยาบาลเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้าน ทำให้สามโรงพยาบาลแม่ข่ายมีปัญหาในเรื่องของเงินบำรุง นี่คือปัญหาใหญ่ ปัญหาของกาญจนบุรีเนี่ยอาจจะเป็น จุดจุดหนึ่งที่นำไปสู่ของระเบิดเวลาต่อไปอนาคต ถ้าไม่ได้ร่วมกันผลักดันหรือร่วมกันแก้ไข เหตุผลก็เพราะว่าอะไรครับ การถ่ายโอนรพสตไปอยู่กับอบจนั้นเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการฟื้นฟูส่งเสริม ป้องกัน และรักษา เดิมทีเนี่ยสาธารณสุขไม่ถ่ายโอนเรื่องการรักษา ไปให้ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น อยากให้เพื่อนๆมองไปถึงอนาคตว่าถ่ายโอนการรักษาเนี่ยมันหมายถึงอะไร หมายถึงอบจ.สามารถสร้างโรงพยาบาลเองได้นะ คืออนาคตของระบบสาธารณสุขไทย แต่ศักยภาพของอบจ.มันยังไม่ถึงขั้นที่จะสร้างโรงพยาบาลได้ ไม่ใช่ทุกอบจ.นะ บางอบจ.เขาก็ไปไกลแล้ว เหตุผลเพราะว่าวิทยาการทางการแพทย์ บุคลากรเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะฮะ ข้อจำกัดต่างๆที่อบจ.รับโอนมาจากสาธารณสุขในขณะนี้เนี่ยมันยังไม่ครบกระบวนงานอบจ.ณ ปัจจุบันส่วนใหญ่ที่ทำได้คือแค่ระบบปฐมภูมิ มาถึงประเด็นที่สอง บุคลากรที่รับการถ่ายโอนมาจากกระทรวงสาธารณสุขนั้นเนี่ยมาไม่ครบ เช่นพยาบาลเนี่ยเขาไม่ยอมมาที่อบจ.เพราะเขาไม่อยากจะเป็นลูกน้องของนักการเมือง ขอเป็นข้าราชการดีกว่า บางรพสต.บุคลากรก็กระท่อนกระแท่น อย่างที่สาม บรรดาทรัพย์สินและอุปกรณ์ทางการแพทย์นะฮะ ยังคงต้องอาศัยโรงพยาบาลศูนย์ โดยเฉพาะวิทยาการทางการแพทย์ ข้อสุดท้ายเรื่องนี้สำคัญมาก การบริหารจัดการระบบสาธารณสุข ระเบียบการบริหารจัดการภาครัฐ เอาแค่กระทรวงเดียวนะ แต่ละหน่วยงานก็บริหารไม่เหมือนกัน ทำเงินเบิกงบก็ไม่เหมือนกันนะ ทั้งๆระเบียบเดียวกัน นี่สองกระทรวงนะ คือกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุข พอโอนย้ายมาแล้วเขาจะปฏิบัติกันยังไง ซึ่งที่ผมไปทำที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ย เราเอางานวิจัยนะฮะไปจับ โดยงานวิจัยนั้นเนี่ยใช้ อี อาร์ พี ภาครัฐ คือการบริหารจัดการภาครัฐเข้าไปจับ ปรากฏว่ามันสามารถทลายกำแพงระเบียบการบริหารจัดการได้หมด ตั้งแต่เรื่องของงบประมาณ บัญชี การจัดซื้อจัดจ้าง บุคลากร รวมไปถึงการทำแผนงานประจำปี ซึ่งอบจ.จะได้รับประโยชน์จากไอ้การบริหารจัดการภาครัฐตรงนี้ด้วย การบริหารจัดการสาธารณสุขเนี่ยคนที่จะได้รับประโยชน์อย่างจริงๆก็คือประชาชนในพื้นที่ การโอนย้ายรพสต.มาอยู่ที่อบจ.
มันถึงเป็นการโอนย้ายที่ถูกฝาถูกตัว เพราะคนที่จะดูแลสาธารณสุขได้ดีที่สุดเนี่ยคือการปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เขาย่อมรู้ตามีนายมาไอ้เปียกใจนู่นเป็นโรคอะไรนะจะรักษากันยังไงจะดูแลกันยังไงเขารู้ขนาดนี้ แต่โรงพยาบาลไม่รู้ โรงพยาบาลรู้เมื่อคุณไปรักษา แต่อบจ.รู้ ตั้งแต่ครอบครัวเขาอูแวมาใครตั้งท้อง นะจะพัฒนาลูกคุณยังไง ลูกคุณมีกี่คนเขารู้หมด นะนี่คือการ ถ่ายโอน การกระจายอำนาจที่ถูกฝาถูกตัวที่สุด ถ้าจะให้ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยมันยั่งยืนเนี่ยนะครับ ต้องยึดการถ่ายโอนครับ ต้องยึดการกระจายอำนาจนะฮะถ้าเราไม่ยึดตรงนี้เนี่ยนะเป็นปัญหา นะอย่างกรณีของจันกาญจนบุรี เกิดเป็นปัญหาและแก้ปัญหาไม่ได้ มันเป็นเหยื่อของนักการเมืองระดับชาตินะครับท่าน เกิดเขาดึงมาเฮ้ยไอ้รพสตที่โอนไปขอยึดคืนกระทรวงสาธารณสุขขอยึดคืน มันคืออะไรครับ มันคือเหยื่ออันโอชะนะฮะเพราะผลประโยชน์นะในเรื่องสาธารณสุขระบบสาธารณสุขมันเยอะมากมากเยอะจริงๆครับ เอาใจช่วยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ถ้าเป็นไปได้ประมาณนะฮะกลางปีนี้เนี่ยนะครับ ระบบที่เราได้ไปพัฒนาให้กับจังหวัดจันทบุรีเนี่ยใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว อี อาร์ พี ภาครัฐ ชื่อว่า Next Health โดยเอาระบบ อี อาร์ พี ภาครัฐทั้งหมดเลย ในระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างของกรมบัญชีกลางมาร้อยเรียงเพื่อไปใช้กับระบบสาธารณสุขเชิงพื้นที่เป็นต้นแบบของประเทศไทยนะฮะถ้าท่านจังหวัดกาญจนบุรี อยากจะไปเห็นยินดีนะฮะนะครับยินดีมากผมเชื่อว่าระบบ อี อาร์ พี ตัวนี้จะไปแก้ปัญหาของท่านได้ นะครับ